สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพารานะคะ แจ้งข่าวสถานการณ์ราคายางพารา ประจำวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มาดูกันนะคะว่าราคากลางของยางพาราวันนี้จะปรับเพิ่มขึ้นเท่าไหร่กันบ้างค่ะ เริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้า บาท ราคาปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบสอง บาทค่ะยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ หกสิบหกบาทหกสิบเก้า สตางค์ ปรับเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบสามบาทหกสิบเก้า สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม ชนิดไม่อัดก้อน เจ็ดสิบเอ็ดบาทแปดสิบแปด สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก สอง บาทนะคะ ราคาท้องถิ่น หกสิบแปดบาทแปดสิบแปด สตางค์ค่ะ และก็ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบแปดบาทแปดสิบเจ็ด สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก สิบสอง สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบห้าบาทแปดสิบเจ็ด สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก สิบสาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบสอง สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก สิบห้า สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่น สามสิบสี่บาทห้าสิบสอง สตางค์ และก็ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่สิบบาทห้าสิบแปด สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบแปด สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัม และนี่ก็คือราคากลางของยางพาราในวันนี้ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรับตัวเพิ่มขึ้นทุกชนิดนะคะ กลุ่มยางก้อนถ้วยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวสวนยางพาราทุกท่านด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ